นอนลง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  นอน นอนลง นอนลงซื่อ นอนนอนซื่อๆนอนเนี่ยละ นอนนอนซื่อๆนอน เออ เอออย่ามาพี่อย่าไปจับมัน นั่งก่อนนั่งที่ละเออ ว่างที่ละว่าง ยับไปออกไปอีกมันจะได้ทับ
เลข4สีเหลืองนะครับ เลข5เลข6
เล่าแล้วแม่เล่าเร็วเล่าเร็ว เล่าแล้วแม่
จังไดล่ะเนี่ย งั้นไปปะ
ย่างอีกทีนี่แม่ย่างสิเนี่ยย่างแบบนี้นี่ย่างแบบนี้ ย่างแบบนี้ ก้าวสั้นๆก้าวสั้นๆ
ย่างกับเขายังย่องเลย
มิวมาแม่มิวมิวมิว ถ่ายรูปวัน
เอาจังสีตะ เนี่ยถ่ายในน้ำส้ม
ตา กล้าไปอ่ะ
ย่างมามาจับมือข่อย จับมือข่อยมา มันจิแตกใช่ไหม
ไปเอง
ย่านแตกแต่โทรศัพท์สิหลุดมือได้น่ะ
ย่าน
มาบ่เป็นหยังมา
เอานั่งนั่งลงนั่งลงดีท้ายให้เร็ว
เหยียบเข่ามันนี่ละ
เหยียบ
ยังเหยียบพี่ก็ได้
ข่าวมันโมเมนกระจกได้แม่มันเป็นแก้วได้น่ะมา
ยางหมาบ่เป็นหยังดอกมา
อย่าไปเหลียวเบิงเหลียวเบิงข้างหน้าแล้วก็ย่างมา
มาตั้งมา
เอาเร็วมายืนร่วมกันนี่ถ่ายรูปให้เร็ว
มาใหญ่
ไปยืนร่วมกันมาเยอะยังมึงนะมึงย่ายยังนะมึงย่ายยัง นะนี่เชี่ยนี่ไปยืนร่วมกันเหลียวเบิ้งหมด
เอาโค้งเอาโค้ง
เอาโค้งคือเก่า
เอาเร็ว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  จะพอเห็น
หนึ่งสองเย่ ให้ถูกมา แม่เข้าไป
แม่สิไปนั่น
แม่มันสั่นแล้วเนี่ย
แล้วเข้ามาแล้ว
เห็นได้เขียมันเนาะ มาเข้ามาเข้ามา
แม่แม่ ไปยืนด้วยมานะ พอย้ำมาพีกนะเราบอกแค่ยังย้ำมาพีก อย่าย้ำมาพีกยืนเรียงกัน
มาของนั่นน่ะ
เอาผมมีปัญหา
ยืนเรียงกันแม่เข้ามาอีกแม่ยายสัน น้องเนียนมาใครอิมพอเราบอกกล้ายืนนะยายสันนะ นั่นไปยืนข้างอีพอนะ เอาเลยหนึ่งสองยิ้ม แม่ถอดผ้าเนี่ยเอาใส่เป็นถุงส่งเขาเอาถอดหมดแล้ว เอาใส่ถุงส่งไว้ ใจสีขาดก่อนดิเอาหนึ่งสองยิ้มยกมือชดไลค์ กดแชร์ มองบนฟ้ามองบนฟ้า มองล่างมองล่าง นั่งลงนั่งลงพอนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งเหยียดไปเลย
นั่งได้
กูดัง
จับพอจับให้ เสียลงไปเรื่อยนั่น นั่งนอนก็ได้นอนก็ได้เอา จับเล็กลงไปนะ
บ่ต้องนั่ง
ยันลูกบ่ขึ้นเนอะ
เอานี่ขันนั่งนะนี่
นั่งเนี้ย เดี๋ยวความมุมสูงมุมสูง หนึ่งเพราะเนี่ยมาหนึ่งสองกดไลค์เอาแม่คือบนังล่ะ นั่งก็ทุกคนนะนั่งลงนะ
ได้แล้วก็นั่ง
เอาเลย
สูนกันจ้อย หนึ่งสองเอามองมา โอเค แม่ก็นั่งที่ไหนจักรูปหนึ่ง นั่งลุงข่าวนี่ก็ได้เนาะ อาเจียถ่ายพี่สักรูปที่พี่จะ นั่งอยู่ตรงกลางๆ ไม่อันนี้พี่ถ่ายวิดีโอไว้เรื่อยๆไงตัวเองก็ถ่ายนิ่งไปมาพี่ถ่ายเข้าไปพี่ถ่ายให้ เข้าไปกับแม่ไปพี่ถ่ายให้ เอากล้องน้องแนนนะ เอาถ่ายเดี๋ยวถ่ายกับพ่อก็ได้เอาเข้าไป หนึ่ง สอง
คุณเดีย
เดี๋ยวเขาจะถ่ายก่อน
เขียนไว้
แม่หันหน้ามาแม่ หนึ่งสองยิ้ม สามสี่ยิ้ม ใหญ่กว่าไทยเนอะ
ไปขยับไปเลย ไปไป
ไป
มาเดี๋ยวหากันมา
มามามา
มา ไปไล่บ้งแดไป
มาแม่แม่ มา ยางไปผุ่นนะ มา เอาใส่ถุงส่งไว้นั่นนะ เออตั้งใจหันกดโทรศัพท์มันย่านอยู่ <laughs> เสียวลงให้ดอกรูปนะ มามา ไปเหยียบมันถ้าเจอมันแตกเขาตกเราเจ้าสิรอดป่ะแม่ <laughs> โอ้ย โอ้ย ความกลัวของคนโอ้ย
โอ้มันก็บ่เป็นหยังรับน้ำหนักได้แล้วเนาะ
แต่แนมโดนไรก็เสี้ยวก็เพราะแนมโดนแล้วมันล็อกตาจะคล้องแบบใครถือกูตกไปเป็นจังได้นะมันล็อกตาคันโมแนมแล้วก็แล้ว คันแนมแล้วยืนสิถ้าเจอปลุกไปดิกูตกไปใส่อ่ะมันตัวตานะ แต่คันโมแนมนะทำท่าผสนไปย่างไปแหลกก็เซ่ๆนะ คันย่างเซ่ๆไป เดี๋ยวเขาไปรอข้างหน้า
พอแล้ว
ครับ
ถ่ายจังเลยเดี๋ยวแบตก็หมด อันที่มันใช้ไม่ได้อะถ่ายจังเลยอ่ะไอ้เผลอๆอ่ะมันจะเอาไปลบอยู่แล้วอ่ะถ่ายทำไม
<laughs> เอาวะอยู่นี่อะไรฮะ
เอาให้ไกล
เห็นแล้วเจ้าทายอยู่ หนึ่งสองยิ้ม เอายืนยืนยืน ยืนเลี่ยงกันนะ แม่
มาแม่ดอกมานี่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 ก่อนมาแม่ไป
<laughs> แม่ อย่าเหลียวเบิงอย่าเหลียวเบิงถ้าเหลียวเบิงมันสิยาน มันแล้วมันสิดังปิ๊กปิ๊กปิ๊กเองดอก <laughs> มันสิลั่นเองดอก <laughs> นั่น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 มา <laughs> โทษครับโทษ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
ครับโทษครับ ยางมายางมา คำมันลาวมันสิดังเป๊กดอกเว้ย <laughs> มันสิดังแจ๊ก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 ดอกว่า โอ้ยยายตีเจ้าไก่อย่าเหลียวเบิงนั่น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  โอ้ยไต่เล่าไปละบัดนี้เขามีเหยางบ่ยางไปไต่เอาเล่า โอ้ เจ้าก็นั่งอยู่ตรงกลางนี่ยางตายแล้วบ่มีข่าวยางบัดนี้ยางจังไดบัดนี้บ่มีข่าวยางจังไดบัดนี้ อันนี้แม่ไปถ่ายดิเห็นพระใหญ่นี่ไปยืนหันเรียงกันนะ ย่างไปผีโลมา โอ้ยตาย มันบานไงบ่ติแม่ว่างั้น ไอเตี้ยไปอยู่ตรงนู้นแล้วยายสันล่ะ
ยายสั่นเลยมีหุ่น
ยายสันโอ้ย หนึ่งสองยิ้ม แม่ย้ำมาพี่นะพอตายย้ำมาพี่นะเออย้ำมากลางๆย้ำไปอีกแม่แม่ย้ำมาอีก อย่าไปเลี้ยวเบิ้งยับมาซื้อยับไปซื้อบ่ต้องเลี้ยวเบิ้งยับมาซื้อ เตี้ยเข้าไปเอาเข้าไปเอามากล่องมาไปใส่
มันนี่จะเข้า
เอาหนึ่ง สองสาม อีกรูปหนึ่ง จับตรงหนึ่งสอง ยิ้ม
เป็นเจ้าเป็นไอดอล
โอเคหาแม่ทายเดียว
เจ้าคือบ่ให้เลยนะตา
ขอโทษครับ อ่ะกดตรงนี้เลยรูปหนึ่งใช่ไหมบ่ต้องไปหยุดวิดีโอเด้อไปจับไปเลย
ตรงนี้
เออนั่นแหละคือไปถ่ายภาพนิ่งอย่าไปกดตรงกลางจับภาพอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
ไปยังไปไทยจะบอก
<laughs> เออถ่ายไรตังให้เรานำ ใหญ่สั่นจนมาออกแล้วย่างซาอะไรหรอวะ มามามา ย่างมา ย่างมาแม่ย่างมา ย่างมาแม่ย่างมา เอ้าใช่แล้วคือพวกยางไม่เถื่อล่ะ โอ้ย
ไปนั่งมองหันนั่งพี่
มันลาวได้แม่เจ้ายืนน่ะ <laughs> ลาวแล้วแม่ <laughs> ตัวใหญ่สั่นจนมาหอดฟังแล้ว <laughs> ป้าขอพาไปมา
เอาเดี๋ยวเอาให้ เอาพอเดียวให้ไปดอกไฮเดียวผู้เดียวก่อน
เอามาไทยเดียวยืนอยู่นี่ล่ะยืนอยู่นี่ล่ะเพิ่นบ่เสียเพิ่นบ่เสียไปใช่หรอก <laughs> เพิ่นตัวที่ไทยเดียวให้ เอานะหนึ่งสอง หนึ่งสองยิ้ม อีกรูปหนึ่ง สามสองหนึ่ง นั่งจักรูปดูไปแพ้ไปนั่ง รูปเดียว รับตาไปมาย่างมาอย่าไปแนมทางไต่แม่อย่าแนมไต่ <laughs> อย่าแนมไต่ให้เจ้าแนมไปทางตรงพุ่นนะ ธรรมดาย่างมาเฉยๆอย่าไปแนมไต่ย่างมานะผมเนี่ยแนมตรงไปซื่อนี่มันจังสิบ่รู้สึกเสียวถ้าแม่แนมไปไต่มันสิย้านย่างปกติคือจังพื้น มันลาวมันสิดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> อย่าไปเหยียบตรงมันลาวแล้วด้วยเหรอ <laughs> ย่างมาย่างมา มานี่มานี่รูปเดียวสิเฮ็ดให้เบิ่ง มานั่งนี่มานั่งนี่รูปเดียว นั่งใสๆเนี่ย ไปรูปภาพหน้าโปรไฟล์มาข่อยภาพเพชร มาน้ำข่อยเนี่ย มารูปใสๆรูปเดียว มาเดี๋ยวมาถ่ายนี่ให้ข่อยกับแม่นะ มา ย่างมากันใจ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 มา มากันใจมากันใจมาเอานั่งลงนั่งลงวันนี้นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนอย่าไปเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งท้องฟ้าเลี้ยวเบิ่งท้องฟ้าเลี้ยวเบิ่งท้องฟ้า นั่งลงมาข่อยนั่งก่อนก็นั่งก่อน นั่งนี่เอานั่งตาข่อยนี่มานั่งตาข่อยนี่ อย่าไปเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งท้องฟ้าเลี้ยวเบิ่งท้องฟ้าเลี้ยวเบิ่งท้องฟ้า อย่ามาพี่อย่าไปจับมัน นั่งก่อนนั่งที่ละ ว่างที่ละว่าง ยับไปออกไปอีกมันจะได้ภาพอาร์ต เตี้ยถ่ายมุมสูงถ่ายมุมสูงให้มันเห็นให้เห็นข้างล่าง อ่ะถือนี่เลยถือนี่เลยคอยจัดส่ง เตี้ยถือนี่คอยจัดส่งกดให้ด้วยนะ มา อย่าวางมันหยุดนะแม่ อยู่ซื้อวางก่อนคอยจัดภาพให้มันจะได้รูปไปลงโปรไฟล์ อย่าไปจับ
เอามองกล้องมองกล้อง
ถือไว้ เดี๋ยว
จะให้ถือยังไง
เดี๋ยวขออีกรูปนึง นอนลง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 กระซื้อนอนลงกระซื้อนอนลงกระซื้อ นอนลงชูสองนิ้วนอนชูสองนิ้ว นอนนอนซื่อๆนอนเนี่ยละ เดี๋ยวฝ่าเด้อ จัดทางไหนก่อน
ตาเอ้ย
ยกเข่าข้างนึง หันหน้ามาหาแดดนิดนึง อยู่ข้างนี้ อยู่สิ ข้างนึงเดี๋ยวฝ่าเด้อ หนึ่ง สองเดี๋ยวฝ่าเด้อมันบังหน้าพยายามโอ้นะ เอามือคำหัวก็ได้ หันหน้ามาหาแดดหนึ่ง
ลบมาหน่อย
สองหนึ่งเด้อ ยิ้มรูปหนึ่ง หนึ่งสองเดี๋ยวแสงก่อนนะ รูปหนึ่งเด้ออีกรูปหนึ่งจะเฝ้าไอ้ งามแล้ว ต่อครับเอาอยู่รู้ป่ะ ไปยืนกับพ่อตาสองคนยืนกับพ่อตา นี่ไปยืนกับพ่อตาแป๊บเดียวมา ยืนกับพ่อตามันงามเลย ปิดเลยก็ได้กล้อง